เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อกิจกรรมว่าวงแหวนเวทแห่งดวงดาวนะครับผมเชื่อว่ากิจกรรมนี้ถ้าสมมติคุณจะการสุ่มจนได้ skin เนี่ยคุณต้องใช้คุณต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองในการสุ่ม แล้วก็ต้องใช้ทั้งหมดกี่คัมภีร์วันนี้ทีม สี่ มีคำตอบนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ จี เอ็ม นะครับแจก skin ฟรีสอง skin นะครับก็เป็น skin ของวีราและก็ skin ของสลิมนั่นเองนะครับเป็น skin ไหนเดี๋ยวพาไปดูนะครับก็คือจะจะตั้งไว้หน้าปกเลยนะครับแล้วต้องขอบอกก่อนนะครับว่า skin ของวีล่าและ skin ของสลิมเนี่ยมีระยะเวลาในการ <laughs> เหลือที่เหลือตอนเนี้ยเหลือแค่ สิบห้า ชั่วโมงเท่านั้นนะครับถ้าผมถ้าสมมติผมลงคลิปนี้ไปนะก็เหลือ สิบห้า ชั่วโมงนะครับก็คือใครโชคดีเจอคลิปนี้เร็วนะครับคุณก็จะได้ skin สอง skin นั้นไปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่โกหกถ้าผมไม่พูดพูดความไม่จริงรายงานช่องผมได้เลยฮะโอเคซึ่งคุณเปิดเกมใหม่จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ถ้าคุณต้องการที่จะทำกิจกรรมก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับไปที่ด้านล่างนะครับเห็นว่าลอตเตอรี่และเห็นคำว่าวงแหวนเวทนะครับกดเข้าไปแบบนี้นะครับก็รูปแบบของกิจกรรมนะครับจะเป็นรูปแบบของการสุ่มเหมือนที่แล้วแล้วมานะครับโดยสมมติคุณกดสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยต้องใช้ทั้งหมดห้าคัมภีร์นะครับพอกดสุ่มไปแล้วเนี่ยมันจะได้พวก skin อมิลี่ skin ตูเรนดีแรกมอทอสเอนโซแล้วก็ skin เอนโซทั้งสองอันนะครับแล้วก็จะมีผลึกแห่งดวงดาวนั่นเองนะครับถ้าถามว่าผลึกแห่งดวงดาวนะฮะเอาไปแลกอะไรได้นะครับสามารถเอาไปแลก skin ได้นะครับเมื่อถึงจำนวนที่กำหนดดังนี้เลยนะครับต้องมียี่สิบสาม สิบแปด สิบสามแล้วก็แปดนั่นเองนะครับโดยผมก็ทำการคิดคำนวณหมดแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้ เราที่ต้องไปที่หน้ากิจกรรมมันก่อนนะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่ามันมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับมาดูโอกาสในการออกของมันกันวงแหวนเวทแห่งดวงดาวนะครับระยะเวลาของกิจกรรมตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับพฤศจิใช่ไหม <laughs> ใช่แหละตอนนี้หลงเดือนหลงตะวันหมดแล้วนะครับในการสุ่มหนึ่งครั้งใช้สามสิบคูปองหรือว่าห้าคัมภีร์นั่นเองนะครับโอกาสที่ได้ skin ถาวรอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ผลึกดวงดาวอยู่ที่ หกสิบสองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ Emoji Effect หรือชิ้นส่วนรูนะครับอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสิ่งที่ผมจะให้ทุกคนจำนะครับก็จะมีพวกผลึกแห่งดวงดาวอันเนี้ย หกสิบสองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าต้องใช้ในการคำนวณนะครับแล้วก็ในการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับใช้สามสิบคูปองสามสิบคูปองหรือว่าห้าคัมภีร์นะครับอันนี้ก็ให้ทุกคนจำเหมือนกันนะครับแต่ว่าทุกคนไม่จำก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมเขียนไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็จำนวนที่เราจะต้องใช้นะครับก็คือยี่สิบสาม สิบแปด สิบสามแล้วก็แปดนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มคำนวณกันเลยว่ามันต้องใช้กี่คูปองแต่ละ skin ไปกันเลย let's go และนี่นะครับก็คือโน้ตของ ที เอ็ม ซี นั่นเองนะครับยินดีต้อนรับคนด้วยนะครับวงแหวนเวทแห่งดวงดาวนะครับผลึกดวงดาวอยู่ที่ หกสิบสองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขออนุญาตปัดลงเป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสุ่มหนึ่งร้อยออกหกสิบสองครั้งนะครับคิดเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อ หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะครับจะถามว่าอัตราส่วนตรงนี้มันยังไงนะครับก็เอาหนึ่งร้อยตั้งแล้วหารด้วยหกสิบสองจะได้อัตราส่วนตรงนี้มานั่นเองนะครับถ้าถามว่าเฮ้ยทำไมพี่ลายมือโอ้โหโคตรกากเลยว่ะนี่ต้องขออภัยด้วยพอดีจริงๆทำตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าแบบนั่งทำคือเล่น rov จนถึงตีสองแล้วมานั่งทำเขียนแบบแล้วผมพยายามแบบจะอัดแล้วไงจะอัดจะอัดปั๊บตื่นมาอีกทีโอ้แปดโมงเช้า โอ้ my god ไม่เคยเชื่อเช้าเร็วจังนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่ามา ต้องการ แปด อันนะครับ แล้วก็ แปด ไปคูณกับ หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะครับ เท่ากับ สิบสาม ครั้งนะครับ ถ้าถามว่า สิบสาม ครั้งตรงนี้คืออะไรนะครับ สมมติอ่าพูดง่ายๆเลยสมมติคุณต้องการผลึก แปด อันนะครับ คุณต้องสุ่มทั้งหมด สิบสาม ครั้งนั่นเองนะครับ ในการสุ่ม หนึ่ง ครั้งนะครับ ใช้ทั้งหมด สามสิบ คูปองนะครับ แล้วก็ สิบสาม คูณกับ สามสิบ จะเท่ากับ สามร้อยเก้าสิบ คูปองนะครับ สุ่ม หนึ่ง ครั้ง ห้า คัมภีร์นะครับ ก็ ห้า คูณกับ สิบสามจะเท่ากับ หกสิบห้า คัมภีร์นะครับ อันนี้ทุกคนแบบว่าสามารถฟังแบบผ่านๆก็ได้นะ เพราะเดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวผมมาเขาเรียกว่าอะไร สรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เข้าใจแน่นอนนะครับต่อไปสมมติต้องการ สิบสาม อันนะครับ เก้าสิบสาม คูณกับ หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะครับ ได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง สุ่ม หนึ่ง ครั้ง สามสิบ คูปอง เอา สามสิบ คูณ ยี่สิบเอ็ด จะเท่ากับ หกร้อยสามสิบ คูปอง สุ่ม หนึ่ง ครั้ง ห้า คัมภีร์ เอา ห้า คูณกับ ยี่สิบเอ็ด จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า คัมภีร์นะครับ ต่อไปต้องการ สิบแปด อัน เอา สิบแปด คูณกับ หนึ่งจุดหกหนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบเก้า ครั้ง สุ่ม หนึ่ง ครั้ง สามสิบ คูปอง เอา สามสิบ คูณกับ ยี่สิบเก้า จะได้เท่ากับ แปดร้อยเจ็ดสิบ คูปอง สุ่ม หนึ่ง ครั้ง ห้า คัมภีร์ เอา ห้า คูณกับ ยี่สิบเก้า จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คัมภีร์ ต่อไปต้องการ ยี่สิบสาม อัน เอา ยี่สิบสาม คูณกับ หนึ่งจุดหกเจ็ด หกหนึ่ง แม่ หกเจ็ดมาจากไหน เท่ากับ สามสิบเจ็ด ครั้ง สุ่ม หนึ่ง ครั้ง เท่ากับ สามสิบ คูปอง สามสิบ คูณกับ สามสิบเจ็ด เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ คูปอง สุ่ม หนึ่ง ครั้ง ห้า คัมภีร์ เอา ห้า คูณกับ สามสิบเจ็ด จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คัมภีร์นั่นเองนะครับ ก็จะมาวันนี้สำหรับกิจกรรมนี้ อันนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าไอ้ด้านบนน่ะที่ผมเอา แปด คูณกับ หนึ่งจุดหกเจ็ด อะไรเงี้ย คือจริงๆแล้วมันเป็นทศนิยมนะครับ แต่ว่าผมทำการปัดขึ้นปัดลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆคือถ้าอันไหนเกินครึ่งผมปัดขึ้น อันไหนไม่เกินครึ่งผมปัดลง ครึ่งคืออะไร ครึ่งคือ ศูนย์จุดห้า อันไหนเกิน ศูนย์จุดห้า ปัดขึ้น อันไหนไม่ถึง ศูนย์จุดห้า ปัดลงนั่นเองนะครับ จริงๆอ่ะผมก็อยากทำให้ละเอียดกว่านี้ แต่ว่าแบบเมื่อคืนแบบ เบิ้งเบอร์จริงนะครับ เบอร์มากนะครับ ก็จะมานี้เดี๋ยวเราไปหน้าสรุปกันเลยจะเป็นยังไง ไปดูนะครับ ไปดูเลยอ่ะ เนี่ย นี่โทรศัพท์ของผมไหม เร็วไหม vivo เอส วัน Pro ใครอยากซื้อก็ ด้านล่างเลย ทุยไม่ใช่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกิจกรรมกันเลยนะครับ ถ้าสมมติคุณต้องการสกิน Enzo Empyrean Champion Vego นะฮะ คุณต้องใช้หมด สามร้อยเก้าสิบ คูปอง หรือว่า หกสิบห้า คัมภีร์นั่นเองนะครับ สมมติคุณต้องการสกิน Mortos Moonlight Light Light วิสมอนไร แล้วก็ ดีแลก Moon Knight Night พูดทำไมเนี่ย จะได้กับ หกร้อย คุณต้องใช้ทั้งหมด หกร้อยสามสิบ คูปอง หรือว่า หนึ่งร้อยห้า คัมภีร์นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าคุณต้องการสกิน ตูเรน แอสตันวอลเกอร์ แล้วก็ เอมิลี่ คอสตัล คอสมอส แอสตันวอลเกอร์ นะครับ คุณต้องใช้ทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบ คูปอง หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คัมภีร์นั่นเองครับ ต่อไปนะครับ ถ้าคุณต้องการรางวัลใหญ่ Enzo Moonlight Light Light คุณต้องใช้ทั้งหมด คุณต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ คูปอง หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คัมภีร์นั่นเองครับ กิจกรรมนี้คุ้มสำหรับใครนะครับ คุ้มสำหรับคนที่สะสมคัมภีร์มาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมเติมครั้งแรกหรือว่าเติมอะไรต่างๆนานานะครับ แล้วได้พวกคัมภีร์คัมปอยมานะฮะ คุณก็สามารถมาใช้ในกิจกรรมได้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาพูดถึงกิจกรรมที่แจกสกินสำหรับวันนี้นะครับ และมีในเวลา สิบห้า ชั่วโมง นะฮะ จริงๆผมถ้าผมทำตั้งแต่เมื่อคืนทั่วน่าจะมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะแต่ว่า ตอนนี้นะครับผมลงประมาณ เก้าถึงสิบ โมงนี่แหละ ก็จะทุกคนก็จะมีเวลานะครับสำหรับคนที่เห็นก่อนนะ ก็คือ คุณมีโอกาสได้แน่นอนนะครับถ้าถามว่าจะยังไงนะครับ ขั้นตอนอื่นนะครับขออนุญาตพาทุกคนไปหน้าแรกกันก่อนเลยนะครับหน้าแรกนะ พอกดหน้าแรกนะมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่าคนที่ได้ skin ฟรีเนี่ยจะเป็นคนที่ login เจ็ด เจ็ดวันก่อนหน้านี้นะครับคุณ login ทุกวันนะครับนะครับหรือถ้าใครแบบว่า login มาแล้วแต่ว่าไม่ได้กดรับนะครับ มันจะอยู่หน้าหน้าพวกนี้คุณก็กดรับนะเพราะปกติแล้วสมมติคุณทำกิจกรรมแล้วไม่ได้รับใช่ไหมของมันจะอยู่หน้านี้นะครับถ้าถามว่าได้อะไรล่ะครับพี่ไปที่หน้ารวมกิจกรรมครับ หลังจากนั้นนะครับไปหน้าที่ ไม่ใช่นะครับตรงไหนนะ ฉลองเจ็ดปี เฮ้ยอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหายไปไหนละ เฮ้ยจริงไหมเนี่ย ไม่จริงนะไม่จริงฉันเจอเธออยู่ ฉันเจอเธออยู่นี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 ่เจอแล้วนะครับเจอแล้วนะครับแล้วก็มาที่เนี่ยสมมติมาหน้ากิจกรรมเสร็จแล้วมาอันสองนะครับหลังจากนั้นนะครับไปที่คำว่ามากรรม skin esteem นะครับแล้วก็จะเห็นแบบว่าก้อนเต็มเลยใช่ไหมก็จะมีแบบเล่นโหมดหน้าห้าจากอันดับหนึ่งครั้งได้มาหนึ่งก้อนแล้วก็มหากรรมล็อกเนี่ยเล่นโหมดหน้าห้าจากอันดับมีระยะเวลาตั้งสี่สิบสามวันจริงไหมเนี่ย แล้วก็มีเนี่ย login สะสมหนึ่งวันได้มาอีกหนึ่งก้อนนะครับสมมติคุณทำเสร็จแล้วเนี่ยสมมติคุณได้มา ได้มาห้าก้อนอ่ะถ้าสมมติคุณเล่นทุกวันยังไงคุณก็ได้แล้วทำกิจกรรมต่างๆนานาจะได้มาห้าก้อนอยู่แล้วนะครับถ้าสมมติคุณทำกิจกรรมจริงๆนะได้มาห้าก้อนเสร็จแล้วทำไงต่อหลังจากนั้นนะครับไปหน้าร้านค้าครับ แล้วก็ไปที่ล่างสุดนะครับจะเห็นคำว่าแลกรางวัลกดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไปช่องสุดท้ายครับมหกรรม skin esteem นะครับอันนี้ไม่ให้มาแลก skin นะแต่ว่าเป็นการแลกสิ่งนี้นั่นเองนะครับคัมภีร์ขั้นสูงสิบชิ้นคุณมีห้าชิ้นก็จะได้ทั้งหมดห้าสิบคัมภีร์นั่นเองนะครับก็ทำการแลกหมดเลยเพราะว่ามันแลกสูงสุดได้ห้าครั้งก็ได้มาห้าสิบคัมภีร์นะครับเสร็จแล้วทำไงต่อนะครับเสร็จแล้วไปที่กล่อง skin limited นะเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นี่เอ้าเฮ้ย หาย หายหายจริง คือตอนแรกอ่ะมันมี skin นะนี่เว้ยอ้าว กำเลยกู ตอนแรกอ่ะมันมี skin ไอเนี่ยวงแหวนเวทเก่าอ่ะเอาหายไปแล้วเลย เอ้าพูดสดิบดีห่ามเลย เป็นวงแหวนเวท limited นี่ไงนี่นี่นี่อันนี้ครับอันนี้ต่อไปนะครับให้มาที่วงแหวน limited นะฮะเนี่ยแล้วก็ทำการสุ่มไปเลยเด้อ สุ่มไปเลยนะครับก็จะได้มาทั้งหมด คือ skin ไอเนี่ยมันใช้ทั้งหมดหก หกอันแรกใช่ปะผมได้มาแล้วผมแลกมาแล้วเนี่ยแต่มีแล้วเนี่ย แลกมาแล้วครับก็ได้ ก็มาใช้ทั้งหมดหกอันแรกใช่ไหมก็ผมคิดคำนวณไปในคลิปก่อนก่อนนู้นแหละนะครับก็ทำกับการคิดคำนวณแล้วนะครับผมก็ตีประมาณหก หกสิบ ห้าสิบถึงหกสิบ คัมภีร์นะครับ ผมก็ เอาจริงอ่ะผมใช้แค่ ห้าสิบ คัมภีร์ผมได้ละ คือตรงมากสำหรับผม แต่ของของคนอื่นไม่รู้ไงว่าทุกคนดวงดีหรือเปล่า ของผมก็ ห้าสิบ คัมภีร์ก็คือได้ฟรีมาเลยนะครับ เสร็จแล้วพอคุณทำการสุ่มเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณจะได้พวกเหรียญ skin limited มานะครับ คุณก็ไปแลกหน้าแลกกิจกรรมนะครับ แต่ไม่รู้นะครับว่าไอ้เนี่ยปกติมันจะมีนะ เอาจริง แต่ว่ามันหายไปไหนแล้วไม่รู้นะฮะ มันหายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ จะมีให้หน้าแรกนะครับ เนี่ยมันจะมีให้แลกตรงนี้ แต่ว่ามันไม่มีแล้วนะ ไปไหนไม่รู้ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคือเอาจริงๆอ่ะ ผมว่าทุกคนไม่ได้แล้ววะ <laughs> ทุกคนไม่ได้ละ ฉะนั้นหน้าปกผมจะไม่เขียนว่าแจก skin ฟรีแจก skin ฟรีไม่เอาละ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ใช้สูตรนี้ไม่ได้แล้วครับ อันว่าถ้าใครเจอก็เอามาแลกดีกว่า มาแลกนี้ดีกว่า แลกคัมภีร์แล้วก็ไปสานต่อเอาเองกิจกรรมที่มันใช้แบบเออสะสมไปเรื่อยครับอืมอันนี้คือแนะนำกันนะ แนะนำก็คือไม่ได้ skin แล้วแหละ เพราะว่ามันหน้าแรกมันไม่มีแล้วเนาะ หมายถึงว่าหน้าแรกของอ่ะไม่มีละ ก็ทำการเก็บคัมภีร์ไปใช้ในกิจกรรมต่อไปกันดีกว่านะครับ แล้วถ้าถามว่าสมมติ ห้าสิบ คัมภีร์เนี่ยมันจะสามารถทำอะไรได้บ้างหรอครับพี่ในกิจกรรมต่อไปอะไรเงี้ย ก็สามารถติดตามคลิปผมได้เลยนะครับ ผมก็จะมีทำคลิปมาบอกตลอดนะครับ ว่าสมมติคุณต้องการ skin นี้คุณต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะทำบอกหมดเลยนะครับ สมมติอ่ามันสมมติคุณเนี่ย skin ของเวียโก้เนี่ยต้องใช้ทั้งหมดอ่าหกสิบห้าคัมภีร์เงี้ยเออแล้วคุณมีคัมภีร์พอดี คุณก็จะการเติมนะครับเออไม่ใช่เติม คุณต้องการสุ่มให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้พอดีนะครับ ก็ต้องขอบอกกันได้ว่าในการทำความนวณของผมเนี่ยมันจริงๆมันก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะครับ ก็จะมีบวกลบอยู่ สิบคัมภีร์ไม่ เจ็ดสิบห้า ก็ ห้าสิบห้า นะครับ บวกลบประมาณนี้แหละ เพราะว่าในการคำนวณจริงๆอ่ะอ่าไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆในการสุ่มแต่ละครั้งอ่ะมันก็สุ่มมาให้เราอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าในการนี้ก็คือคิดเป็นแบบโดยประมาณนะครับที่เราจะได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็โอเคสำหรับกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครเจอคลิปผมเร็วหน่อยก็ยินดีด้วยนะครับ คุณได้นะครับคัมภีร์ไปฟรีๆห้าสิบอันเลยนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีทุกคนด้วยนะ <laughs> ก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันวันเพ็ญที่สองบ๊ายบายครับ แต่ถ้าใครนะครับยังไม่ ไม่เปลี่ยนช่องไปไหนนะ ผมก็จะมีพวก skin ของทั้งทั้งทั้งหมดเลยนะ ทั้งห้า skin ให้ทุกคนดูนะครับ เพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจของทุกคนนะครับ ว่าควรเติมดีหรือเปล่า ควรสุ่มดีหรือเปล่า ว่าคุ้มหรือเปล่าอะไรเงี้ยสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครรออยู่ก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่คอยดูนะครับสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวแล้วไปดู skin กันเลย let's go และนี่คือ skin มอทอส Moonlight Moonlight นั่นเองนะครับ รูปแบบการเปิดตัวนะครับก็จะเป็นชนิดแลนะฮะ นี่เอฟเฟกต์ธรรมดาเป็นแบบดาวกระจาย เรียกได้ว่ากิจกรรมนี้ก็มีมาบ่อยนะครับสำหรับ skin Moonlight นะ นี่โร ไรทัสฟีเวอร์นะฮะ skill หนึ่งไปเนี้ยไปเปียเลย ไปเปียเลยนะนี่เป็น Holy God นะฮะหืมอันนี้สวยจัง ปกติมันตอนที่ผมลองคิด test แล้วไม่ได้สวยขนาดนี้เนี่ย ไอ้ Deep Impact นะฮะ พลังแห่งล่วงลึก ถูกไม่ถูกไม่รู้ จังหวะนี้นะสกินของมอทอสมูนไลท์ไลท์ไลท์เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูสกินต่อไปกันเลย let's go และนี่คือสกิน Moonlight ดีแรกนั่นเองนะครับ นี่รูปแบบการเปิดตัวจะเป็นเช่นนี้เลยนะฮะโดยสกินนี้เนี่ยเป็นสกินธีมอวกาศธีมดวงจันทร์ไม่ใช่ธีมอวกาศนี่เอฟเฟกต์ธรรมดาจิ้วจิ้วเป็นสีม่วงนะจิ้ว สวยเด้อ แต่ถามว่าแพงไหมแพงนะไอ้เป็นเอฟเฟกต์สกิลหนึ่งเนี่ยเอสโตรโลนะฮะ ต่อไปเหมือนแหวกลมแหวกอากาศนะฮะสกิลสองนะครับ Falling Star ดาวตกนั่นเอง นี่จุบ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 เป็นโทนสีม่วงนะสกินนี้ นี่คือ Genesis Barrier นะฮะ นี่แบะแบะ นี่ Power Big Bang Attack ก็จะวันนี้สกินของ D R A C นะเดี๋ยวเราไปดูสกินต่อไปกันเลย Let's go และนี่ก็คือสกิน Spotlight Enzo Perez Moonlight Light Light นั่นเองนะครับ รูปแบบการเปิดตัวจะเป็นเช่นนี้แหละนะครับ สกิน Enzo เนี่ยเป็นสกินที่แพงที่สุดในกิจกรรมนี้แล้วนะครับ ก็ทุกคนก็จับตัวจับตัวกันดูดีๆแล้วกันนะ ไม่เป็นธรรมดานะครับ โอ้โหฟ้าฟ้าเลย โล้นๆเลยนี่ <laughs> สกิลหนึ่งครับ Amputate Amputate Judgment ดูดิ อันนี้คือสกินในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ คูปอง <laughs> อะไรวะเนี่ย นี่คือสกินเซพิเตตนะฮะ เซคาปิเตต ตึกๆไง มันดูกากๆวะ ตอนนี้สกินของ Enzo นะครับ ต่อไปไปดูสกินต่อไปกันเลย let's go และนี่ก็คือสกินหมอลำซิ่งแห่งสงกรานต์ Astral Rocker นะฮะ เป็นสกินในราคา แปดร้อยเจ็ดสิบ คูปอง หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คำพรวย หัวคี เฮ้ย ไม่ใช่ อย่าผวนนะครับ นี่เป็นดาวเคราะห์เลยนะ วัฏจักรจักรวาลมันก็ยังไม่พอ อยากได้ยินแต่พูดซ้ำหลาย never heard that before อยากได้ยินมันทุกวัน มาแล้วครับ ดูเอฟเฟกต์สวยไหม บอกรักฉัน ulti ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะวันนี้สำหรับสกินของทูเรน เดี๋ยวเราไปดูสกินต่อไปกันเลย let's go และนี่คือสกินเอมิลี่แคลร์เครสเรเตลร็อกเกอร์อามารีนั่นเองครับ คอสมอสด้วยนะฮะ อะไรวะเนี่ย สกินคอสมอสแอสทรัลวอล์กเกอร์นั่นเองนะครับ รูปแบบการเปิดตัวจะเป็นเช่นนี้เลยนะครับ เอฟเฟกต์ที่ธรรมดา จึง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 ตีเป็นโทนสีม่วงนะ สวยจังเลยนะ สวยกว่าสกินเอโซอีก <laughs> พูดจริงพูดไม่ได้พูดเล่น คิกเบลดนะ เตะ เตะกงจักรนะฮะ สกิลสองนะครับ combo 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 คำจอย ultimate skill นะครับ Endless Cycle เปิดพลังแห่งดวงตาเทพ เพื่อจะกระทืบทุกคนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ของ ตัว อามิลี่นะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันวันที่สิบสองนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกัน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 เด้อไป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 